สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้เราจะมาพูดถึง tier list นะครับผมของ monster 5ดาวธาตุแสงกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มันจะมีตัวของสกอร์ SWC นะครับผม2024 มานะครับแล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้ monster 4-5 ดาวแสงกับมืดด้วยคนก็เลยสงสัยว่าเอ้ยแล้ว monster 4-5 ดาวเนี่ยแสงมืดเนี่ยมันแต่ละตัวเนี่ยมันใช้งานยังไงบ้างแล้วมันเก่งยังไงนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้เราจะมาพูดทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ว่าวันนี้จะเป็น 5 ดาวธาตุแสงก่อนนะครับก่อนจะไปรับชมนี่เลยครับทุกคนประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับก็คือวันนี้ตอน2ทุ่มมันจะมีการแข่งขันกับตัวของอินฟูท่านอื่นนะครับก็จะมีพี่บิ๊กแอดกล้องแล้วก็พี่บอยมิโนรุนะครับผมก็ตอน2ทุ่มจะมีการแข่งขันกับพวกเขาเรานี้นะฮะจะไปโดนให้เขาตบนะครับดูง่ายๆก็ฝากมาดู stream นะครับแล้วก็มาเชียร์ได้ตอน2ทุ่มนะครับหนุ่มๆนะแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของการจ้างฟาร์มการตี RTA การทำ rune การขาย rune ครับเดียใหม่เซิร์ฟฟาร์มลิงก์อยู่ข้างล่างนะติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของการจ้างในคอนเทนต์แบบการ คอนเทนต์การแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าเติมเกม Summoners War ราคาที่ถูกกว่าเติมเองนี่เลยครับ Power Pay ลิงก์อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะวันนี้เรามาขึ้นหน้า tier list กันนะครับทุกคนนี่หน้า tier list เป็นแบบนี้นะครับก็ monster ธาตุแสงที่ผมเอามาก็ประมาณนี้นะครับผมที่นี่เดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่าว่า monster แต่ละตัวเนี่ยมันเก่งอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับใครที่ ผ่านไปผ่านมาครับลองฟังแล้วคิดวิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะเริ่มต้นเลยตัวแรกนะครับก็คือวาแสงอันนี้วาแสงผมใช้นะจริงๆวาแสงเนี่ยผมใช้ในคอนเทนต์ RTA เยอะมากนะครับแบบน่าจะประมาณ 80-90% เลยตอนนี้คือใช้เยอะมากๆวาแสงเนี่ยมันจะมี skill ที่ใบได้นะครับแล้วก็ ตีแล้วก็เพิ่ม cooldown เนาะแล้วก็ skill ติดตัวของมันเนี่ยมันสามารถที่จะกันในเรื่องของหรือว่าแดงได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยตีไม่คิดเนี่ยมีโอกาสตีไม่คิด15%นะครับก็เรียกได้ว่ามันไปได้เยอะนะวาแสงเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่ตีคนได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Guild War Arena แล้วก็ RTA คือไปได้หมดเลยนะครับแล้วก็ฟาร์มได้ด้วยแต่ว่าถ้าโดดเด่นจริงๆก็จะเป็น RTA นะครับซึ่งผมใช้เยอะมากนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปครับมังกรแสงจริงๆต้องบอกก่อนว่ามังกรแสงเองมันไปได้เยอะนะแต่ว่าตอนนี้ที่ผมเจอมากๆเลยก็จะเป็นคอนเทนต์ของการฟาร์มทุกคนอ่ะมังกรแสงกับคอนเทนต์ของการฟาร์มนะครับผมเห็นแบบพวกพี่หงพวกพี่แซนอย่างเงี้ยครับแล้วแบบผู้เล่นที่เป็น top meta แบบเป็นแบบ rank สูงๆเนี่ยเขาใช้ตัวของมังกรแสงเนี่ยในการฟาร์มเยอะมากเนาะก็คือ skill 3มันแรงอ่ะพูดง่ายๆ skill 3มันแรงแต่ว่ามังกรแสงเนี่ยสามารถที่จะเอาไปคอนเทนต์ในเรื่องของ Guild War แล้วก็ตัวของ Arena แล้วก็ RTA ได้นะครับแต่ว่าที่เจอเยอะๆตอนนี้จะเป็นคอนเทนต์การฟาร์มซะเยอะนะครับประมาณนั้นละกันเนอต่อไปนะครับผมฟินิกแสงฟินิกแสงจริงๆต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้ที่ผมเจอเยอะมากก็จะเป็น RTA Arena แล้วก็ Guild War นะครับคือตัวของฟีนิกซ์แสงเนี่ยเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งนะเพราะว่ามันมีการปรับมาใหม่ก็คือ skill ที่ 3 ของน้องเนี่ยจะเป็นการถอนในเรื่องของ buff ฟ้าออกทุกตัวนะครับแล้วก็เป็นการเกาะแตกได้ด้วยแล้วก็จะเป็นการเล่นเกตก็เล่นเกตได้ถอน buff ได้เกาะแตกได้ก็เป็น monster อีกตัวหนึ่งที่เอามาเล่นทีม creep หรือทีม speed ไวๆได้ค่อนข้างดีนะครับเก่งในคอนเทนต์ตีคนแล้วก็พาฟาร์มได้ประมาณหนึ่งเลยแต่ผมให้น้ำหนักไปทางคอนเทนต์ตีคนนะที่ผมเจอจะเป็นคอนเทนต์ RTA ซะเยอะนะครับทุกคนแบบตามแบบทีมแบบศาสตร์หน่อยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็คือตัวของคีเมล่าแสงคีเมล่าแสงไปได้เยอะมากครับฟาร์มได้ครับ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA ได้ครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวของ คีเมล่าธาตุแสงเนี่ยเป็น monster ที่ค่อนข้างเก่งนะครับผมตีแรงนะครับ stun ได้นะครับแล้วก็สร้างในเรื่องของ buff speed ให้กับตัวของพรรคพวกเราได้คือต้องบอกก่อนเลยว่าคีเมล่าแสงเป็นอะไรที่เก่งมากนะครับแต่ว่าที่ผมเจอหนักๆนะจะเป็นคอนเทนต์ RTA นะครับผมประมาณนั้นละกันเนอต่อไปครับแวมแสงแวมแสงเนี่ยเหมือนจะเอามาเล่นในคอนเทนต์ตีคนโดยตรงเลยก็คือ Guild War Arena นะครับแล้วก็ RTA ส่วนมากจะเจอเยอะในคอนเทนต์ RTA มากๆนะครับ Guild War เนี่ยส่วนมากจะเป็นทีมบุกนะครับทีมรับจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ต่อไปครับออราเคิลแสงอันนี้ก็เหมาะกับคอนเทนต์การตีคนนะ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ตัวของ RTA ได้ครับคือต้องบอกก่อนเลยว่าตัวของอแสงเนี่ยเก่งมากนะครับเก่งมากๆถ้าแบบเล่นถูกเกมเนี่ยคือ the best of God เลยนะฮะร่มแสงครับร่มแสงก็เก่งในคอนเทนต์ตัวของGuild War นะครับผม Arena ครับแล้วก็ตัวของ RTA ครับคือร่มแสงเนี่ยไปได้หลากหลายมากๆแต่ที่เจอเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ของตัวRTA นะครับเจอเยอะมาก DK แสงโอ้ยอันนี้ไปได้เยอะฟาร์มก็ได้นะครับผม Arena ก็ได้นะครับผม Guild War ก็ได้นะครับแล้วก็ RTA ก็ได้แต่ที่เจอเยอะๆก็จะเป็นคอนเทนต์ RTA เนาะ ลิงแสงครับลิงแสงไปได้เยอะนะครับฟาร์มหอได้ครับผมตี Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA ได้เป็นทีม CC ประมาณนี้นะครับผม อาร์คแสงเหรออาร์คแสงจริงๆก็คอนเทนต์ตีคนนะครับ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ตัวของ RTA ได้ครับแต่ว่าหยิบเฉพาะเคสหน่อยสำหรับตัวของอาร์คแสงเนาะ เคียวแสงเนี่ยไปได้เยอะมากนะครับผมพาฟาร์มได้ครับผม Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA ได้แต่ว่าตัวนี้ผมแนะนำให้เป็น phase ของการฟาร์มนะเพราะว่าเก่งและคอนเทนต์แบบหอมมากๆเลยนะครับบีดมองธาตุแสง คือจะพูดยังไงดีคือต้องบอกก่อนว่า บิดมองแสงเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองนะว่าตัวนี้ มันก็เก่งแหละแต่ว่ามันยังเก่งได้มากกว่านี้อีกนะครับผมบิดมองแสงส่วนมากที่ผมเจอจะเป็นคอนเทนต์ Guild War นะครับที่เจอมานะก็จะเป็นคอนเทนต์กิลแบบสายแบบตีเกาะแตกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แบบมี buff counter เล่นกับพวกทีม snipe ไฟอย่างเงี้ยครับที่เจอมาก็จะเป็น Guild War Arena ไม่ค่อยเจอครับ RTA ก็ไม่ค่อยเจอฟาร์มลำบากครับผมพัดแสงโอ้โหอันนี้คือ the best of God นะครับก็ไปได้เยอะครับ RTA ครับ Arena ครับแล้วก็ Guild War ครับไปได้เยอะมากแต่ว่าที่เจอก็จะเป็นคอนเทนต์ RTA ซะเยอะนะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ที่เรียกว่าเก่งอ่ะนะครับผมนกแก้วแสงเนี่ยเจอเยอะครับไม่ว่าจะเป็น Guild War นะครับผม Arena ครับแล้วก็ RTA ครับเจอเยอะมากแต่ที่เจอเยอะมากๆก็จะเป็นในคอนเทนต์ตัวของ Guild War นะครับ Guild War กับ Arena เจอเยอะมาก RTA ไม่ค่อยเจอเพราะว่านกแก้วแสงมันจะแพ้ดี skill มากๆนะครับ โพล่าแสงเนี่ยผมแนะนำเลยครับ RTA คือเก่งมากนะครับผม Guild War กับ Arena ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแล้วก็ฟาร์มก็ไม่ค่อยนะครับผมส่วนมากจะหนักไปทางคอนเทนต์แบบ เกี่ยวกับเรื่องของตีคนเจ็บๆนะครับประมาณนั้นเป็นต้นนะฮะ ต่อไปครับ e f e e d ครับผม e f e e d แสงอันนี้เป็นตัวที่เราสามารถ craft ได้แล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้เอามาเข้ามาอยู่ใน phase ของ monster 5ดาวแสงมืดนะครับผม monster 5ดาวธาตุแสงก็เป็น monster 5ดาวอ่ะพูดง่ายๆตัวนี้ไปได้เยอะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มก็ได้ครับ Guild War ก็ได้ครับ Arena ก็ได้ครับแล้วก็ RTA ก็ได้ครับแต่ตัวเนี้ยผมจะเจอในคอนเทนต์ RTA ซะเยอะนะครับมันจะเป็น combo กับ นูไฟกับไอตัวของ ธาตุมืดมันชื่ออะไรนะทุกคน นูไฟกับตัวของ ฟักทองมืดอ่ะประมาณนี้ combo นี้ค่อนข้างเฟี้ยวนะครับโพไซดอนนะครับผมก็จะเป็นในคอนเทนต์ตัวของ Guild War ได้นะครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA ได้แต่ที่เจอเยอะๆจะเป็นคอนเทนต์ RTA นะอันนี้ผมเจอเยอะมากนะครับโพไซดอนแม่งปวดหัวมากนะครับผม ตินธาตุแสงครับอันนี้ก็ไปฟาร์มได้นะครับฟาร์มแบบพวกหอฮงหอเฮลเนี่ยฟาร์มได้นะครับผมแล้วก็ Guild War ได้นะครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA ได้แต่ส่วนมากจะโดดเด่นในคอนเทนต์ RTA เนาะเพราะว่ามันมีในเรื่องของการปิดมือลอยมันมีการเหม่อลอยแล้วก็การใบ้นั่นเองครับก็จะเลยเก่งในคอนเทนต์การตีคนประมาณหนึ่งนะฮะฮอรัสนะครับโหฮอรัสแสงเนี่ยเก่งคอนเทนต์ RTA มากนะครับแบบมากๆเลยนะครับแล้วก็มันไปในเรื่องของ Arena ก็ได้ครับ Guild War ก็ได้นะครับแต่โดดเด่นจะเป็นคอนเทนต์ RTA ซะเยอะนะครับผม Fairy King ไปได้เยอะครับฟาร์มได้ครับ ตัวของ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA ได้ครับแต่ที่เจอเยอะๆก็จะเป็น RTA เนาะ แพนด้าแสงโอ้โหอันนี้ออราวครับแพนด้าแสงในตัวของคอนเทนต์ RTA ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ Guild War ได้ครับฟาร์มก็ได้ด้วยแต่ว่าส่วนมากเนี่ยแพนด้าแสงผมเจอในคอนเทนต์ตัวของ Arena ซะเยอะนะครับผม ม้าแสงครับ RTA ได้ครับผม Arena ได้ครับแล้วก็ Guild War ได้จริงๆต้องบอกก่อนว่าม้าแสงเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีอยู่ประมาณหนึ่งนะ support ได้ค่อนข้างแจ่มนะครับแต่ตัวเนี้ยที่ผมเจอเยอะๆก็จะเป็นในคอนเทนต์ RTA นะครับเห็นพี่แซนเล่นอยู่นะครับ ตัวของพินแสงจริงๆต้องบอกก่อนว่า RTA เล่นแอบยากไปหน่อยส่วนมากตัวของพินแสงจะเน้นไปทางคอนเทนต์ Guild War Sig War ซะมากกว่าจะไม่ค่อยเจอในคอนเทนต์ Arena แล้วก็ RTA สักเท่าไหร่จะเน้นไปทางแบบคอนเทนต์ Guild War Sig War นะครับพาราดินครับโอ้โหอันนี้ไปได้เยอะนะครับแต่ว่าหนักในเรื่องของการฟาร์มซะมากกว่านะพาราดินก็จะเป็นพวกฟาร์มหอนะครับตี Guild War อะไรเงี้ย Arena ได้ประมาณนี้ครับรีดเนี่ยส่วนมากไปได้เยอะครับฟาร์มก็ได้ครับแล้วก็ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA ได้ด้วยแต่จะโดดเด่นในคอนเทนต์ RTA ซะมากกว่านะครับผม แล้วก็ตัวของไอเขาเรียกอะไรนะ จักรพรรดิธาตุแสงตัวนี้ไปได้เยอะครับ Guild War ได้ครับArena ได้ครับแล้วก็ RTA ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เจอเยอะมากๆก็จะเป็นในคอนเทนต์ Guild War นะครับเจอเยอะแบบมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะผมคอนเทนต์กิววง Guild War เดอร์ต่อไปครับผมสำหรับตัวของเสือธาตุแสงนะครับ เสือแสงเนี่ยเก่งเยอะมากนะผม Guild War Arena แล้วก็ RTA ได้หมดเลยนะไปได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆ แต่ว่าผมแนะนำนะครับเสือแสงเนี่ยที่เจอมาแล้วก็น่ารำคาญสุดก็คือตัวของ Guild War นะครับน่ารำคาญมากชีวิต แล้วก็ตัวของ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันชื่ออะไรผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะผมเรียกว่าดาบแสงตลอดเลย <laughs> มันชื่อว่าอะไรนะ Demon ปะเออ Demon นะครับผมอ่ะ Demon แสงนะครับผมก็ <coughs> เป็นตัวที่สามารถไปได้เยอะฟาร์มได้ครับ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับ แล้วก็ RTA ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เจอมาเยอะๆจะเป็น Arena นะครับสาย Arena เนาะผู้กันเนี่ยไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับ แล้วก็ RTA ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเจอเยอะๆมากๆก็คือตัวของ Arena นะครับเล่นเป็นทีมศาสตร์เนอะ ไบสันธาตุแสงไบสันธาตุแสงส่วนมากเก่งตีคนนะครับ Guild War ได้ครับArena ได้ครับ แล้วก็ RTA ก็ได้ครับ อันนี้เอาไปเจอแบบ เอาไปเล่นเจอพวกทีมศาสตร์เนี้ยผมเกลียดมากเลย เจอทีมศาสตร์ทีไรผมปวดหัวตลอดนะครับผมบอซอบอย่างแรงเลยเนี่ยก็กิ๊กคือเจอมาแต่ละทีเนี่ยปวดหัวพูดตรงๆนะครับผมอ่ะต่อไปครับผมริวแสงริวแสงเนี่ยส่วนมากจะเก่งในคอนเทนต์ตีคนเนาะแบบ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับ แล้วก็ RTA ได้ครับจะเน้นไปทางคอนเทนต์การตีคนนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์นะครับสำหรับตัวของริวแสงนะ damage ค่อนข้างแจ่มที่เจอมาเยอะๆก็จะเป็นคอนเทนต์ RTA นะครับผมประมาณนั้นละกันหนึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญอ่ะทุกคนถ้าพูดตรงๆนะมันตี damage แรงมากนะ ใครที่ไม่ทราบนะครับ แรงแบบสะดุ้งเลยอ่ะ ต่อไปครับโอเมจิธาตุแสงเอาลิง Guild War ได้นะครับแล้วก็ Arena ได้ครับ แล้วก็ตัวของ RTA ได้ครับ แต่ว่าจะเจอใน moment ของ RTA เวลาที่เล่นแบบ เจอพวก buff แดงหรือเจอที่พวก buff ไฟโอเมจิธาตุแสงเนี่ยจะค่อนข้างเก่งเพราะว่ามันจำกัด turn เนาะแบบ buff พิษจะแค่ turn เดียว buff ฟ้าจะแค่ turn เดียวอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้ตัวของโอเมจิแสงอ่ะจะเล่นในคอนเทนต์ที่แบบเอามาแก้ทางพวกนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับผมอ่ะ ต่อไปครับจอมขมังเวทแสงอุ้ยอันนี้ไปสารพัดประโยชน์มากนะครับไม่ว่าจะเป็น Guild War Arena แล้วก็ RTA ไปได้หมดเลยนะครับแต่ว่าที่ผมใช้งานนะจะส่วนมากจะเน้นไปทาง Arena ศาสตร์แรงมากตีทีนี่คือแบบขี้แตกอะโคตรแรงทุกคนตีทีสะดุ้งนะครับผมอ่ะต่อไปครับเป็นสกายเซิร์ฟแสงครับสกายเซิร์ฟแสงเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่ามันแก้ทางเฉพาะเคสจริงๆสกายเซิร์ฟแสงเนี่ยส่วนมากจะเล่นในบทบาทของ RTA นะครับจะไม่ค่อยเจอในคอนเทนต์อื่นสักเท่าไหร่นะครับผมประมาณนั้นละกันเนอก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเรียกว่าเก่งเลยก็ได้ครับถ้าหยิบถูกเกมก็คือเก่งมากๆเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือโทเทมแสงโทเทมแสงไปได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของฟาร์มก็ได้นะครับ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าที่เจอเยอะๆจะเป็น RTA นะที่เจอเยอะมากๆเลยก็คือคอนเทนต์ RTA นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับผมก็คือดอมธาตุแสงดอมแสงจริงๆฟาร์มได้นะ damage แรงมากนะครับแล้วก็ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ตัวของ RTA ก็ได้ครับจริงๆตัวของดอมแสงอ่ะผมไม่ค่อยเจอในคอนเทนต์ อื่นสักเท่าไหร่นะก็เจอ RTA บ้างแต่ไม่เยอะอย่างเงี้ยเป็นทีมเจาะอย่างเงี้ยครับก็มีเจอบ้างครับแต่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะก็เลยให้ไปอยู่ในคอนเทนต์ของRTA แล้วกันนะครับทุกคนนะใครที่แบบ ได้มีน้องมาก็ลองรีวิวข้างล่างก็ได้นะครับผมเพราะว่าส่วนตัวเองก็ไม่ค่อยเจอนะฮะ ต่อไปครับเงาแสงเงาแสงแอบเล่นยากนะเงาแสงผมว่ามันมีเงื่อนไขเข้ามาผูกมัดนะครับแต่ว่าจะเก่งในคอนเทนต์ตีคนนะไม่ว่าจะเป็น Guild War Arena นะครับแล้วก็ตัวของ RTA นี่คือได้หมดเลยนะครับแต่ว่าผมว่าโดดเด่นจริงๆน่าจะเป็นตัวของ RTA นะเพราะว่าก็เจอมาอยู่นะครับผมอ่ะก็โดนตบมาอยู่ช่วงหนึ่ง ต่อไปนะครับผมเวโรนิก้าอู้อันนี้เก่งมากครับฟาร์มก็ได้นะครับผมตัวของ Guild War ก็ได้ครับ Arena ก็ได้ RTA ก็แจ่มแต่ว่าโดดเด่นที่สุดจะเป็นคอนเทนต์ RTA นะครับสำหรับตัวของเวโรนิก้าธาตุแสงนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือพุดดิ้งนะครับผมพุดดิ้งแสงนะครับหรือพูดง่ายๆคือตัวของเจ้าหญิงพุดดิ้งธาตุแสงต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น monster สายแบบ support จ๋าๆครับเพื่อนๆตัวนี้จะโดดเด่นในคอนเทนต์การตีคนนะครับผมอาจจะเป็น Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ค่อยเจอเยอะนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะ RTA ได้อยู่จาก skill นะครับแต่ว่าไม่บ่อยนะครับก็ skill มันก็ดีอยู่ครับแต่ว่าคนไม่ค่อยหยิบกันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นแสงมืดเนาะพี่แกก็หายากพอสมควรอ่ะประมาณนั้นละกันเลยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะแต่แค่ไม่มีคนเล่นแค่นั้นเองนะครับต่อไปครับคุณป้าธาตุแสงครับคุณป้าแสงเนี่ยจะเป็นตัวของคอนเทนต์ Guild War ได้ครับ Arena ได้แล้วก็ RTA ได้เก่งมาก damage แรงนะครับแต่ที่เจอมาเยอะๆจะเป็นคอนเทนต์ Guild War นะครับฟาดทีเนี่ยคือแบบแทบจะแบบไปลาโลกอะฟาดอย่างแรงอีหอยหลอดนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือตัวของ ซิบาร่านะครับผมซิบาร่าแสงนะครับตัวนี้จริงๆเก่งมากนะจะเป็นคอนเทนต์การตีคนซะเยอะนะครับไม่จะเป็น Guild War Arena นะครับแล้วก็ตัวของ RTA นี่ไปได้หมดเลยแต่ว่าที่เจอเยอะมากๆตอนนี้ก็จะเป็นในคอนเทนต์ของ RTA นั่นเองนะครับเจอโคตรเยอะนะครับผม ประมาณนั้นละกันเนอะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญใช้คำนี้ดีกว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญใช้ได้เลยนะฮะเจอทีไรแล้วรู้สึกปวดหัวมากนะครับผม ต่อไปครับอันนี้เป็น monster แจกนะครับผมก็คือดาบทมิฬคู่นั่นเองครับตัวนี้แนะนำนะครับจะเป็นคอนเทนต์การฟาร์มซะเยอะนะครับเพราะว่า damage น้องก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะครับผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับพาฟาร์มได้ตีคนได้นะครับผมแต่ว่าฟาร์มดีกว่านะครับผมน่าจะพาฟาร์มน่าจะดีสุดแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมจอมทัพเหล็กไหลธาตุแสงตัวนี้จะเป็นคอนเทนต์การตีคนโดยกำเนิดนะครับก็จะเป็น Guild War Arena แล้วก็ RTA เป็นสายแบบเจาะครับสาย damage เจาะเป้าเดียวแบบแรงๆเงี้ยเป็นต้นเคยเจอครั้งหนึ่งรู้สึกว่าสยองขวัญมากครับผมตีแต่ละทีไอ้เหี้ยแม่งขี้แทบแตก แรงเกินไปมุ้ยนะฮะต่อไปนะครับผมก็คือเทพีทหารรับจ้างธาตุแสงตัวนี้จริงๆไปได้เยอะนะครับแต่ว่าจะโดดเด่นในคอนเทนต์ตีคนนะ Guild War Arena แล้วก็ RTA แต่ว่าที่เจอเยอะจะเป็นคอนเทนต์ RTA นะครับเยอะมากเยอะมากๆเจอจนเบื่อพูดตรงๆดีกว่านะครับผม ต่อไปครับอินทราแสงครับอินทราแสงเก่งมากครับ Arena ก็ได้ฟาร์มก็ได้นะเป็นตัว stun นะครับเกาะแตกได้เงี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์เนาะแล้วก็ตัวของ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA ได้ด้วยตัวนี้ที่เจอเยอะๆก็จะเป็นคอนเทนต์ RTA แม่งตีอย่างแรงทุกคนตีโคตรแรงอีหอยหลอดเนี่ยตีอย่างแรงเลยครับ ต่อไปครับกระเป๋าแสงอันนี้เจอบ้างครับแต่ว่ากระเป๋าแสงเนี่ยจะเห็น moment ในการตีคนซะเยอะจะเป็นตัวของ Guild War Arena นะครับแล้วก็เป็น RTA นะครับส่วนมากก็จะเจอในคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการทำ damage แบบพวก CC ประมาณนี้ครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญใช้ได้เลยนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับยักษ์ธาตุแสงยักษ์แสงเนี่ยจะเป็นในคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการฟาร์มก็ได้นะเพราะว่ามันมี passive ในการเพิ่ม damage เนาะก็เอามาฟาร์มได้มาสาดได้นะครับ Guild War ได้ครับ Arena ได้ครับแล้วก็ RTA ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ตัวเนี้ยที่ผมเจอเยอะๆจะเป็นคอนเทนต์ Arena ก็จะเป็นสายศาสตร์ทุกคนก็เน้นเอามาศาสตร์เลยทำ damage แรงๆอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับผม ต่อไปครับคู่เทพแสงคู่เทพแสงส่วนมากผมไม่ค่อยเจอนะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆแต่ที่เจอก็จะเป็นคอนเทนต์ Guild War ครับแต่ว่าดูจากภาพรวม skill มันสามารถที่จะเอามาเล่นในคอนเทนต์ตีคนได้นะไม่ว่าจะเป็น Guild War Arena แล้วก็ RTA แต่ว่าเห็นคนเล่นในคอนเทนต์ RTA ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ต่อไปนะครับผมก็คือเป็น monster collab นะครับก็คือเป็นตัวของ The Witcher เนาะหรือเป็นตัวของเกเรหรือเกรอนที่เราเรียกกันนะครับตัวของธาตุแสงเนี่ยส่วนมากจะเอามาฟาร์มก็ได้นะครับแล้วก็ Guild War ก็ได้ครับ Arena ก็ได้ครับแล้วก็ตัวของคอนเทนต์ RTA ก็ได้ครับแต่ว่าตัวนี้จริงๆอ่ะที่ผมเจอมันตกมานะครับก็จะเป็นในคอนเทนต์ RTA นะครับผมนานๆทีเจอครั้งแต่ว่าได้เจอทีก็คือแบบไม่ลืม <laughs> จำไม่เคยลืมเลือนนะครับบอกได้คำเดียวนะฮะ น่ารำคาญใช้ได้เลยตัวนรกเนี่ย ต่อไปนะครับก็คือตัวของซีรีส์แสงเนี่ยเป็น monster ที่สามารถเอามาเล่นได้หลากหลายคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ ฟาร์มก็ได้นะครับผมGuild War ก็ได้ครับ Arena ก็ได้ครับแล้วก็ RTA ก็ได้ครับซีรีส์แสงเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกคือเป็นการเจาะ damage เป้าเดี่ยวส่วนมากผมจะเจอในคอนเทนต์ creep หรือทีมที่คอนเทนต์เจาะในคอนเทนต์ RTA นะครับผมเป็นสายแบบเจาะเป้าเดี่ยวเนี่ยครับก็เจอบ้างครับแต่ไม่บ่อยนะครับด้วยความที่เป็นแสงมืดแล้วเนาะ ต่อไปนะครับผมสำหรับตัวของทริสนะครับผมธาตุแสงนะครับทริสแสงเนี่ยเป็น monster ที่เอามาเล่นในคอนเทนต์ฟาร์มได้ค่อนข้างมันมากนะครับผมก็เอามาเล่นสายพิษนะครับเอามาฟาร์มได้นะครับ Arena ได้นะครับ Guild War ได้นะครับแล้วก็ RTA ได้แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะผมมองว่าตัวของทริสเนี่ยเหมาะกับคอนเทนต์ Arena มากๆเอามาสาดพิษอย่างเงี้ยค่อนข้างมันนะครับตีทีเนี่ยหน้าสั่นไปหมดอ่ะโคตรแรงนะผม ต่อไปนะครับก็คือแฮกเกอร์แสงแฮกเกอร์แสงเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าปัจจุบันเนี่ยแอบจะต้องรอปรับนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า skill มันยังเล่นไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ ตัวของ เขาเรียกว่าแฮกเกอร์แสงเนี่ยมันจะมี skill ที่3เนาะครับก็คือเป็นการมอบในเรื่องของ buff field ให้พรรคพวกทุก turn เนี่ย ทุกตัวใน2 turn นะครับนอกจากนั้นจะเป็นการทำให้แบบโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็สร้าง buff กำราบ1 turn แล้วก็เป็นการลดความเร็วของศัตรู2 turn ก็คือเป็นการแจก slow เนาะแล้วก็สร้าง buff กำราบทีนี้ไอตัวเนี้ยผมพูดก่อนนะครับว่าถ้า skill ของมันมีการลบ buff ไปด้วยเนี่ยมันจะเก่งมากครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องอาศัยแบบฝั่งตรงข้ามฝั่งเราเนี่ยในการลบ buff ก่อนแล้วค่อยจะเป็น skill 3จากตัวของแฮกเกอร์แสงซึ่งผมมองว่ามันยังดูไม่น่าเล่นขนาดนั้นนะครับก็เลยรอปรับก่อนนิดนึงแต่ถามว่าเล่นได้ไหมจริงๆเล่นได้นะครับในคอนเทนต์ตัวของ Arena RTA นะครับ Guild War Sig War ได้แต่ว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์ตรงจุดขนาดนั้นนะครับก็เลยรู้สึกแอบไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่นะครับผม ต่อไปครับโกโจต้องบอกก่อนว่าโกโจแสงเนี่ยปัจจุบันก็เล่นได้ครับแต่ว่ายังไม่ดีพอนะครับโกโจแสงเนี่ยส่วนมากจะเล่นในคอนเทนต์แบบสายแบบ CC นะครับผมขโมย buff ทำสตันเนี้ยก็จะเป็นในคอนเทนต์ Arena นะครับคอนเทนต์ RTA Arena นะครับ Guild War Sig War แต่ที่เจอเยอะๆก็คือจะเป็นคอนเทนต์ RTA นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้สำหรับตัวของโกโจแสงนะต่อไปครับผมก็คือโนบาระนะครับธาตุแสงอันนี้เป็น monster 5ดาวซึ่ง skill มันก็ดีอ่ะมันเล่นได้ครับเอามาสามารถที่จะมาฟาร์มได้ครับ Arena Guild War ได้ครับผมแล้วก็ตัวของ RTA ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจริงๆต้องมองก่อนว่าโนบาระเนี่ยในมุมมองของวันนะวันมองว่าตัวเนี้ยมันเหมาะกับการเล่น damage เป้าเดียวแบบเจ็บๆอะครับผมให้น้ำหนักไปทาง Guild War ซะมากกว่านะครับ Guild War ซะมากกว่านะครับนี่คือตัวของธาตุแสง5ดาวนะครับทั้งหมดเลยนะครับในเกม Summoners War เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้ตัวไหนที่เพื่อนๆใช้แล้วใช้ได้มากกว่า1คอนเทนต์ แนวทางการทำ rune อย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆคนที่เขามาอ่านเนี่ยเขาจะได้แบบดูว่าแบบเอ้ยมันเล่นแบบนี้นะมันทำแบบนี้นะครับคนเขาจะได้เข้าใจนั่นเองนะครับก็มีรอปรับแค่ตัวเดียวก็คือตัวของแฮกเกอร์ธาตุแสงผมรู้สึกว่ามันยังเล่นยากไปหน่อยที่เหลือผมมองว่ามันพอถูๆไถๆได้นะครับแต่แฮกเกอร์แสงผมว่าแอบจะดูเล่นลำบากไปนิดนึงนะครับผม ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ WAN KUNG ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวไหนอะไรฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้ด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับไม่ขอเยอะขอ100ไลค์พอแล้วนะครับผมทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย